สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านครับ วันนี้เราจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันยาวๆ เพื่อสำรวจเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของตัวใจ หลายคนตั้งคำถามว่า เป็นคนดีแล้วจะรวยหรือไม่ ทำไมบางคนทำบุญแทบตาย แต่ยังเป็นหนี้ หรือทำไมบางคนดูเหมือนไม่ต้องพยายามอะไรมาก แต่เงินทองกลับไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปหาคำตอบผ่านเลนส์ของธรรมะที่ลึกซึ้ง แต่เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับ ท่านผู้มีบุญครับ ความลับประการแรกของความรวยในทางธรรมคือ การเข้าใจว่าโลกภายนอกคือภาพสะท้อนของโลกภายใน ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าใจเราเปรียบเสมือนแม่เหล็ก หากแม่เหล็กนั้นเต็มไปด้วยสนิมแห่งความกลัว ความตระหนี่ หรือความรู้สึกว่าฉันมีไม่พอ แม่เหล็กนั้นจะไม่มีพลังดึงดูดอะไรเลย นอกจากจะดึงดูดความขาดแคลนเข้ามาเพิ่ม ในทางธรรมเราเรียกว่า สันโดษ หลายคนเข้าใจผิดว่า สันโดษคือการไม่เอาอะไรเลย คือการขี้เกียจ จริงๆไม่ใช่ครับ สันโดษคือความฉลาดที่จะมีความสุขกับสิ่งที่มี เพื่อสร้างพลังงานแห่งความเหลือเฟือขึ้นมาในใจก่อน เมื่อใจคุณรู้สึกเต็ม คุณจะทำงานด้วยความเบิกบาน เมื่อคุณเบิกบาน ปัญญาจะเกิด เมื่อปัญญาเกิด โอกาสทางการเงินจะปรากฏขึ้นตรงหน้าเองครับ คนที่จะรวยได้แบบยั่งยืน ต้องเลิกนิสัยบ่นเรื่องเงินครับ การบ่นว่าไม่มีเงิน เศรษฐกิจแย่ ของแพง คือการสั่งจิตใต้สำนึกให้ตอกย้ำความจน ธรรมะสอนให้เรารู้เท่าทันวาจา เปลี่ยนคำบ่นให้เป็นคำขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามา ขอบคุณงานที่ให้โอกาสเราสร้างตัว มาพูดเรื่องกรรมในแง่ของการเงินกันบ้างครับ กรรมไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่มันคือกฎแห่งเหตุและผล ถ้าคุณอยากได้ผลคือความมั่งคั่ง คุณต้องสร้างเหตุที่เหมาะสม เหตุของความรวยมีสามขาหลักๆครับ หนึ่ง ทานบารมี การให้ไม่ใช่การเอาเงินไปทิ้งวัดอย่างเดียวครับ แต่คือการฝึกจิตที่เป็นผู้ให้ ให้ความรู้คนอื่น ให้กำลังใจคนอื่น ให้บริการลูกค้าด้วยใจจริง การให้คือการขยายภาชนะในใจให้กว้างขึ้น เพื่อรองรับเงินที่มากขึ้น สอง วิริยะ ความเพียร ธรรมะไม่เคยสอนให้เรานั่งขอหวยครับ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การขยันแบบมีสติ คือการสะสมต้นทุนทางโลก สาม มหาลาภจากศีล หลายคนไม่รู้ว่า ศีลคือการประกันภัยทางการเงินที่ดีที่สุด การไม่โกหกทำให้คุณมีเครดิต การไม่ลักขโมยหรือคดโกงทำให้ทรัพย์ของคุณมั่นคง ไม่ต้องเสี่ยงกับการถูกฟ้องร้องหรือยึดทรัพย์ในภายหลัง ท่านผู้มีบุญครับ บางครั้งที่เราไม่รวยไม่ใช่เพราะเราทำบุญไม่พอ แต่เพราะเรามีขยะขวางทางน้ำครับ ขยะชิ้นใหญ่ที่สุดคือความอิจฉา เมื่อเห็นคนอื่นได้ดี เห็นเพื่อนถอยรถใหม่ เห็นคนในโซเชียลรวยขึ้น แล้วใจเราแป้วหรือแอบจิกกัดในใจ นั่นแหละครับ คือการปิดประตูความรวยของตัวเอง เพราะจิตคุณกำลังบอกว่า ฉันเกลียดความรวยแบบนั้น แล้วความรวยจะกล้าเข้าหาคุณได้อย่างไร ธรรมะสอนให้ฝึกมุทิตา คือเห็นใครรวยให้ยินดี เหมือนเรารวยเอง การฝึกแบบนี้คือการจูนคลื่นความถี่ของใจเราให้ตรงกับความมั่งคั่งครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองหลับตาลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ บอกตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง เพราะฉันจะใช้ความมั่งคั่งนั้น สร้างประโยชน์ให้โลกใบนี้ ความรวยที่ปราศจากธรรมะ คือภาระ แต่ความรวยที่มีธรรมะกำกับ คือมหากุศลครับ ท่านผู้มีบุญครับ เมื่อเราปรับจูนจิตใจให้พร้อมรับความมั่งคั่ง ต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงสิ่งที่เรียกว่า อริยทรัพย์ หรือทรัพย์ที่เป็นต้นทุนถาวร หลายคนมักจะโฟกัสแต่เงินในกระเป๋า จนลืมไปว่าถ้าฐานรากของตึกไม่แน่น ตึกที่สูงเสียดฟ้าก็ถล่มลงมาได้ง่ายๆ ความรวยก็เช่นกันครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้คือการบริหารความเสี่ยงด้วยศีลห้า ในมุมมองของนักธุรกิจและเศรษฐี ลองพิจารณาดูนะครับ ศีลข้อที่หนึ่ง การไม่เบียดเบียนชีวิต ไม่ใช่แค่การไม่ฆ่าสัตว์ แต่คือการไม่ทำธุรกิจที่ตั้งอยู่บนความหายนะของผู้อื่น ธุรกิจที่โปร่งใสและสร้างคุณค่าจะเติบโตอย่างยั่งยืน ส่วนศีลข้อที่สอง การไม่ลักทรัพย์ นี่คือรากฐานของความซื่อสัตย์ ในโลกธุรกิจปัจจุบัน เครดิตสำคัญยิ่งกว่าเงินสดเสียอีกครับ ถ้าคุณเสียเครดิตเพียงครั้งเดียว เพราะความโลภชั่วครั้งชั่วคราว คุณอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อดึงมันกลับมา ซึ่งไม่คุ้มค่าเลย ศีลข้อที่สาม การไม่ประพฤติผิดในกาม มองในแง่ของความรวย คือการรักษาพลังงานและโฟกัสของครอบครัว เศรษฐีหลายคนพังพินาศ เพราะปัญหาครอบครัวและการคบชู้ ซึ่งนำมาซึ่งการฟ้องร้อง และแบ่งแยกทรัพย์สินจนล้มละลาย ส่วนข้อที่สี่ การไม่โกหก คือการสร้างแบรนด์ที่น่าเชื่อถือที่สุด และข้อสุดท้าย การเว้นจากสิ่งมึนเมา คือการรักษาปัญญาหรือสมองที่เป็นเครื่องมือผลิตเงินล้านของคุณให้เฉียบคมอยู่เสมอ ท่านผู้มีบุญลองตรองดูนะครับ การมีศีลไม่ใช่เรื่องของคนแก่ที่เข้าวัด แต่มันคือการอุดรอยรั่วของถังเงินถังทองของคุณ ถ้าคุณหาเงินเก่ง แต่ถังของคุณรั่วตลอดเวลา คุณจะไม่มีวันรู้สึกถึงคำว่ามั่งคั่งที่แท้จริงได้เลย นอกจากศีลแล้ว เราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องการทำทานที่เป็นวิทยาศาสตร์ ธรรมะไม่เคยสอนให้เราทำทานจนตัวเองเดือดร้อน การให้ที่ถูกต้องมีสามองค์ประกอบ คือวัตถุบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ และผู้รับบริสุทธิ์ แต่สิ่งที่ลึกไปกว่านั้นคือการสละความยึดมั่นถือมั่น เมื่อใดที่คุณกล้าให้ในสิ่งที่ให้ยาก เมื่อนั้นใจของคุณจะขยายใหญ่ขึ้น จิตที่กว้างขวางคือจิตที่ดึงดูดโอกาสมหาศาล ความรวยที่ยั่งยืนเปรียบเหมือนการปลูกไม้ยืนต้น ต้องใช้เวลา ต้องใช้การดูแล และต้องมีปุ๋ยคือความดีหล่อเลี้ยง ปัญญาในทางธรรมจะสอนให้คุณรู้จักคำว่าพอดี ไม่ใช่ให้หยุดรวย แต่ให้รวยอย่างมีสติ รู้ว่าจุดไหนคือการหาเพื่อเลี้ยงชีพ จุดไหนคือการหาเพื่อสร้างประโยชน์ และจุดไหนคือการหาเพราะตัณหาความอยาก หลายคนวิ่งไล่ตามเงินจนลืมดูว่าเงินกำลังวิ่งหนีเราหรือเปล่า เพราะยิ่งเราอยากได้ด้วยความโลภ กลิ่นของความโลภมันจะขับไล่โชคลาภออกไป แต่เมื่อใดที่คุณเปลี่ยนมาตั้งคำถามว่า วันนี้เราจะสร้างประโยชน์อะไรให้โลกใบนี้ได้บ้าง เมื่อนั้นเงินจะวิ่งไล่ตามคุณเองครับ เพราะเงินคือผลพลอยได้จากการสร้างคุณค่า ผมอยากให้ผู้มีบุญลองทบทวนดูว่า ในวันที่เรามีทรัพย์สินมากมาย เราได้สร้างอริยทรัพย์ หรือทรัพย์ภายในไว้บ้างหรือยัง ทรัพย์ภายนอกนั้นใครๆก็แย่งชิงไปได้ น้ำท่วม ไฟไหม้ หรือเศรษฐกิจพังก็พรากมันไปได้ แต่ทรัพย์ภายในคือ ศีล สมาธิ ปัญญา จะติดตัวคุณไปทุกที่ แม้ในยามวิกฤตที่สุด ปัญญาจะบอกวิธีหาเงินใหม่ให้คุณเอง ศีลจะคุ้มครองไม่ให้คุณตกต่ำ และสมาธิจะทำให้คุณตัดสินใจไม่พลาด ดังนั้นจงเป็นเศรษฐีที่มีทั้งเงินในบัญชี และมีธรรมะในหัวใจ นี่คือความมั่นคงที่แท้จริง ที่โลกนี้มอบให้คุณไม่ได้ แต่คุณต้องสร้างมันขึ้นมาเอง พักนิ่งสงบกับใจตัวเองสักครู่ ทบทวนสิ่งที่ผ่านมา และเตรียมพร้อมสำหรับเนื้อหาถัดไปที่เราจะลงลึกถึงคาถาหัวใจเศรษฐีที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการหาเงินและรักษาเงินของคุณให้เป็นระบบแบบพุทธวิธีครับ ท่านผู้มีบุญครับ เมื่อฐานใจเรามั่นคง และมีศีลเป็นเกราะป้องกันทรัพย์แล้ว สิ่งต่อมาที่ต้องพิจารณาคือ กลยุทธ์ในการสร้างตัวที่พระพุทธเจ้าได้ประทานไว้เป็นหัวใจสำคัญ นั่นคือ อุอากะสะ หรือที่หลายคนรู้จักในนามของคาถาหัวใจเศรษฐี แต่เราจะมาถอดรหัสนี้ให้เข้ากับโลกยุคปัจจุบันกันครับ คำว่าอุ หรืออุตฐานสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ในโลกที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยความเร็ว ความขยันในที่นี้ไม่ใช่การทำงานหนักแบบอาบเหงื่อต่างน้ำโดยไม่ใช้สมอง แต่คือขยันให้ถูกที่ ขยันให้ถูกทำ และขยันอย่างมีสติ การทำงานคือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง เมื่อคุณจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าด้วยความรักและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ นั่นคือการสร้างเหตุแห่งความรวยที่ทรงพลังที่สุด งานที่มีคุณภาพคือเครื่องนำทางมาซึ่งลาภยศและเงินทอง ต่อมาคือ อา หรืออารักขสัมปทา คือการถึงพร้อมด้วยการรักษา หลายคนหาเงินเก่งมาก แต่กลับรักษาเงินไว้ไม่ได้เลย การรักษาในทางธรรมไม่ได้หมายถึงการขี้เหนียว หรือการตระหนี่ถี่เหนียวจนชีวิตขาดความสุข แต่หมายถึงการรู้จักบริหารจัดการทรัพย์ที่หามาได้ไม่ให้รั่วไหลไปกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ หรืออบายมุขที่คอยกัดกินรากฐานชีวิต การมีสติรู้เท่าทันการจ่าย คือการให้เกียรติเงินทุกบาทที่เราหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อ คำที่สามคือ กะ หรือกัลยาณมิตรตา คือการมีมิตรที่ดี มนุษย์เป็นสัตว์สังคม และเรามักจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคน ที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด การเลือกคบคนจึงเป็นวิชาบริหารความมั่งคั่งที่สำคัญมาก การอยู่ใกล้คนที่มีปัญญา มีศีล และมีความขยัน จะช่วยดึงดูดพลังงานบวก และไอเดียใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ในขณะที่การแวดล้อมด้วยคนพาล หรือคนที่ชวนเราไปในทางเสื่อม จะทำให้ทรัพย์ที่เราหามาได้ มลายหายไปอย่างรวดเร็ว และคำสุดท้ายคือ สะ หรือสมชีวิตา คือการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับฐานะ การรู้จักประมาณในการใช้จ่าย ไม่ให้ฝืดเคืองจนเกินไป และไม่ให้เกินตัวจนเป็นหนี้เป็นสิน ความสมดุลนี้คือความสุขที่แท้จริงของฆราวาส การรวยแบบไม่ต้องเป็นหนี้ และไม่ต้องกังวลเรื่องวันพรุ่งนี้ คือความสงบใจที่เงินจำนวนมากก็ซื้อไม่ได้ หากเราขาดการจัดสรรที่เป็นระบบ ท่านผู้มีบุญลองพิจารณาดูว่าในสี่ข้อนี้เรายังขาดข้อไหนอยู่หรือเปล่า บางคนขยันมากแต่คบคนผิด บางคนหาได้เยอะแต่รักษาไม่เป็น หัวใจเศรษฐีต้องประกอบด้วยทั้งสี่ส่วนนี้ จึงจะเกิดผลมั่งคั่งอย่างมั่นคง ในลำดับต่อมาเราต้องเรียนรู้เรื่องอิทธิบาทสี่ ซึ่งเป็นคุณธรรมสู่ความสำเร็จ ความรักในงานที่ทำหรือฉันทะ จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้คุณไม่รู้สึกเหนื่อย วิริยะคือความเพียรที่จะฝ่าฟันอุปสรรค จิตตะคือความตั้งใจจดจ่อไม่วอกแวกไปตามกระแสโลกที่ยั่วยุ และวิมังสาคือการใช้ปัญญาไตร่ตรองปรับปรุง และพัฒนางานให้ดีขึ้นอยู่เสมอ เมื่อคุณนำอิทธิบาทสี่มาใช้ในการทำธุรกิจ หรือการทำงาน ความสำเร็จจะกลายเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เงินทองนั้นเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ธรรมะคือภาชนะที่รองรับน้ำนั้น หากภาชนะของคุณสกปรก หรือร้าว ต่อให้น้ำไหลมามากแค่ไหน น้ำนั้นก็ใช้การไม่ได้ หรือรั่วไหลไปหมด การรวยทางโลกควบคู่ไปกับความเจริญทางธรรม จึงเป็นการสร้างความมั่งคั่งที่สมบูรณ์ที่สุด คุณจะกลายเป็นเศรษฐีที่นอนหลับฝันดีทุกคืน เพราะเงินทุกบาทของคุณได้มาด้วยความชอบธรรม และเงินเหล่านั้นกำลังถูกใช้ไปเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณ ครอบครัว และสังคม จงอย่ากลัวความรวย แต่จงกลัวความหลงไหลในความรวย ความมั่งคั่งเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการสร้างบารมี เมื่อคุณมีมาก คุณก็สามารถช่วยคนได้มาก เมื่อคุณมั่งคั่ง คุณก็สามารถเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่ผู้ที่ขาดแคลนได้ การมีจิตที่ปรารถนาจะมั่งคั่งเพื่อแบ่งปัน คือแรงขับเคลื่อนที่บริสุทธิ์ และจะส่งผลให้ทางเดินของคุณราบรื่น กว่าการรวยเพื่อความเห็นแก่ตัวเพียงอย่างเดียว ในโลกของการแข่งขันที่รวดเร็ว และเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนและนักธุรกิจต้องการมากที่สุดคือ ความนิ่ง เราควรเน้นไปที่การใช้สมาธิและสติมาเป็นเครื่องมือบริหารทรัพย์สิน หลายคนอาจจะมองว่าการนั่งสมาธิเป็นการเสียเวลา แต่ในความเป็นจริง การหยุดนิ่งชั่วขณะคือการชาร์จพลังปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สติทำให้เราเห็นความอยากก่อนที่เราจะจ่ายเงิน เมื่อสติเกิดปัญญาจะทำงาน เราจะเริ่มแยกออกระหว่างความจำเป็นกับความต้องการ ความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น มักจะมาจากการลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนที่จะเพิ่มรายได้เสียด้วยซ้ำ การฝึกสติยังช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของการตลาดที่มุ่งเน้นกระตุ้นความโลภในใจเรา เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การขยายธุรกิจ หรือการเปลี่ยนงาน หากเราใช้ใจที่วุ่นวายตัดสิน เรามักจะพลาด แต่ถ้าเราใช้ใจที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ใจที่นิ่งเหมือนผิวน้ำที่ไม่มีคลื่น เราจะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่หลังภาพลวงตาได้ชัดเจนขึ้น การเห็นตามความเป็นจริงนี่แหละครับ คือหัวใจของการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ ธรรมะสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ การบริหารเงินก็เช่นกัน อดีตที่ผิดพลาดในการลงทุน ให้ถือเป็นครู แต่อย่าให้มันมาถ่วงรั้งปัจจุบัน อนาคตที่ยังมาไม่ถึง ให้เตรียมตัวอย่างมีสติ แต่อย่าให้ความกังวลจนเกินเหตุมาทำลายความสุขในตอนนี้ การหาเงินด้วยใจที่ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไรเลย แต่คือการทำอย่างเต็มที่แล้ว ยอมรับผลที่เกิดขึ้นด้วยใจที่สงบ ความรวยที่แท้จริงคือความอิสระ อิสระจากความกังวล อิสระจากความโลภ และอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อคุณไม่ได้ตกเป็นทาสของเงิน คุณจะกลายเป็นเจ้านายที่สั่งให้เงินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ทรัพย์สินจะไหลมาเทมาหาคนที่มีใจเหมาะสมจะครอบครองมัน ใจที่เหมาะสมคือ ใจที่เบา ใจที่สว่าง และใจที่พร้อมจะเป็นผู้ให้เสมอ ลองฝึกมองเงินในฐานะที่เป็นพลังงานอย่างหนึ่ง พลังงานนี้จะไหลไปยังที่ที่มีความสว่าง และมีความเป็นระเบียบ หากชีวิตคุณวุ่นวาย ขาดระเบียบ และเต็มไปด้วยพลังงานลบ เงินจะไหลออกมากกว่าไหลเข้า การจัดระเบียบชีวิตด้วยสติและศีล จึงเป็นการเปิดประตูบานใหญ่ให้ความโชคดี และความมั่งคั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย สุดท้ายนี้ เราจะพูดถึงเป้าหมายสูงสุดของการมั่งคั่ง นั่นคือการใช้ทรัพย์เพื่อสร้างบารมี และการส่งต่อคุณค่า ท่านผู้มีบุญครับ ความรวยไม่ได้จบลงที่ตัวเลขในสมุดบัญชี แต่มันเริ่มต้นขึ้นจริงๆ เมื่อคุณรู้วิธีการสละออก การเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณเงิน แต่ขึ้นอยู่กับจิตที่สละได้จริง เศรษฐีที่แท้จริงในทางธรรมคือ ผู้ที่มีความสุขจากการเป็นผู้ให้ ยิ่งกว่าการเป็นผู้รับ เมื่อคุณแบ่งปัน คุณไม่ได้สูญเสีย แต่คุณกำลังเปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอก ให้เป็นบุญกุศล ซึ่งเป็นทรัพย์ที่ใครก็โกงไม่ได้ และไม่มีวันสูญหายไปตามกาลเวลา การเลี้ยงดูพ่อแม่ การช่วยเหลือสังคม การสนับสนุนศาสนา หรือการช่วยเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ทั้งหมดนี้คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นความอิ่มใจ ความอิ่มใจนี้เองที่เป็นอาหารใจชั้นดีที่ทำให้คุณมีพลังไปสร้างความมั่งคั่งใหม่ๆ ต่อไปอย่างไม่รู้จบ คนที่มีจิตใจกว้างขวาง มักจะมีทางมาของเงินทองที่คาดไม่ถึงเสมอ เพราะโลกนี้จะตอบแทนผู้ที่สร้างคุณค่าให้แก่ผู้อื่นอย่างยุติธรรมเสมอ บทสรุปของการเป็นมหาเศรษฐีผู้มีธรรม คือการดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง มีความสุขกับความสำเร็จในทางโลก โดยไม่ลืมความเจริญในทางธรรม การมั่งคั่งอย่างมีสติ จะทำให้คุณเป็นคนที่น่าเคารพ ยกย่อง และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนรุ่นหลัง ความรวยของคุณจะเป็นแสงสว่างที่ช่วยนำทางให้ผู้อื่น ไม่ใช่เป็นกำแพงที่กั้นคุณออกจากเพื่อนมนุษย์ ขอให้ผู้มีบุญทุกท่านนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปรับใช้ ไม่ต้องเริ่มที่ร้อยล้าน แต่เริ่มที่ใจที่เต็มเปี่ยม ตั้งแต่วินาทีนี้ เมื่อใจคุณรวยแล้ว โลกภายนอกจะจัดสรรความรวยมาให้คุณเอง ตามเหตุและปัจจัยที่สมควร ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสร้างตัว มีความเจริญรุ่งเรืองในทรัพย์สินเงินทอง และมั่งคั่งด้วยอริยทรัพย์ภายในสืบไป ขอบพระคุณผู้มีบุญทุกท่านครับ